สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแจงนะคะ ในคาบคณิตศาสตร์ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมาศึกษาในหัวข้ออะไรกัน พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นขอพาเพื่อนๆมาทบทวนเรื่องจำนวนกันค่ะ จากจำนวนที่ปรากฏนี้ หากให้เพื่อนๆแบ่งจำนวนออกเป็น2กลุ่ม เพื่อนๆคิดว่าจะใช้เกณฑ์ใดในการแบ่งกลุ่ม แล้วถ้าแบ่งจำนวนแต่ละกลุ่ม เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นจำนวนใดได้บ้างคะ ให้เวลาเพื่อนๆคิดสักครู่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นขอพาเพื่อนๆมาทบทวนเรื่องจำนวนกันค่ะ จากจำนวนที่ปรากฏนี้ หากให้เพื่อนๆแบ่งจำนวนออกเป็น2กลุ่ม เพื่อนๆคิดว่าจะใช้เกณฑ์ใดในการแบ่งกลุ่ม แล้วถ้าแบ่งจำนวนแต่ละกลุ่ม เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นจำนวนใดได้บ้างคะ ให้เวลาเพื่อนๆคิดสักครู่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ จากจำนวนที่ปรากฏนี้ เราเรียกว่าจำนวนเต็มค่ะ สามารถแบ่งได้เป็น3กลุ่มคือจำนวนเต็มบวก ได้แก่ 24 16 200 จำนวนเต็มลบได้แก่ -4 -3 -1 -8 และจำนวนเต็มศูนย์คือ 0 ค่ะ แท้จริงแล้วจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบมีมากมายค่ะ แต่ศูนย์มีจำนวนเดียวค่ะ คือ 0 จำนวนเต็มบวกได้แก่ 1 2 3 4 5 เป็นต้นไป จำนวนเต็มลบได้แก่ -1 -2 -3 -4 -5 เป็นต้นไป เราเคยทราบมาแล้วว่าเราสามารถเขียนแสดงแต่ละจำนวนด้วยจุดหนึ่งบนจุดเส้นจำนวน เส้นจำนวนแทนด้วยเส้นตรงที่มีหัวลูกศรทั้งสองด้าน เพื่อแสดงว่ายังมีจำนวนอื่นที่มากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนที่แสดงไว้ เช่นจำนวน 5 ที่แสดงบนเส้นจำนวน ยังมีจำนวนอื่นๆอีกมากมายที่มีค่ามากกว่า 5 หรือน้อยกว่า 5 แสดงทั้งจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ และจำนวนเต็มศูนย์ และเพื่อนๆทราบหรือไม่คะว่าจำนวนบนเส้นจำนวนมีลักษณะการเพิ่มหรือลดอย่างไร แล้วศูนย์คือจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบ หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ถ้าอย่างนั้นเรามาศึกษาเรื่องเส้นจำนวนเพื่อหาคำตอบกันค่ะ เพื่อนๆคะ เรามาดูการกำหนดจุดบนเส้นจำนวนกันนะคะ เริ่มจากจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวก จำนวนที่ใช้นับจำนวนแรกคือ 1 เมื่อกำหนดจุดแทน 1 บนเส้นจำนวนแล้ว ในทางคณิตศาสตร์ ตกลงกันว่านับเพิ่มทีละ 1 ไปทางขวามือของ 1 และกำหนดจุดบนเส้นจำนวน ห่างจากจำนวนเดิมทีละ 1 หน่วยเท่าๆกัน ตอนนี้เราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนนับหรือจำนวนเต็มบวกจำนวนแรก ซึ่งมีค่าน้อยที่สุดคือ 1 เราสามารถเขียนจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวกได้ไม่จำกัด นั่นคือไม่มีจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด เมื่อกำหนดจุดบนเส้นจำนวนทางด้านซ้ายของ 1 โดยให้จุดนั้นอยู่ห่างจาก 1 เป็นระยะทาง 1 หน่วย เราแทนจุดนั้นด้วย 0 และถ้าเราเขียนจำนวนทางด้านซ้ายของ 0 ลดลงทีละ 1 สัญลักษณ์แทนจำนวนนั้นเป็นตัวเลขที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า -1 อ่านว่า -1 แทนจำนวนที่น้อยกว่า 0 อยู่ 1 -2 อ่านว่า -2 แทนจำนวนที่น้อยกว่า 0 อยู่ 2 ทำนองเดียวกันกับจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบจำนวนแรก ซึ่งมีค่ามากที่สุดคือ -1 เราสามารถเขียนจำนวนเต็มลบได้ไม่จำกัด นั่นคือไม่มีจำนวนเต็มลบที่น้อยที่สุด จำนวนบนเส้นจำนวนมีลักษณะการเพิ่มและลดทีละ1หน่วยเท่าๆกัน จำนวนทางด้านขวามือของศูนย์เรียกว่าจำนวนเต็มบวก จำนวนทางซ้ายมือของศูนย์เรียกว่าจำนวนเต็มลบ 0เป็นจำนวนเต็มประเภทหนึ่ง เรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์ไม่เป็นทั้งจำนวนบวกและจำนวนลบ เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเพื่อนๆอย่าสับสนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ดูตัวอย่างกันแล้ว ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบทบทวนความรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูแจงตรวจด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ